สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ตอนนี้นะครับที่บ้านแมงกาบี้เนาะลมพัดแรงตั้งแต่เช้า ตอนนี้ส่งผลทำให้ ใบสักร่วงเต็มบ้านเลยนะครับ นะเดี๋ยวพา FC ไปดูนะครับ นี่ครับทุกคนเห็นไหมครับ เต็มเลย โอ้โห ตายห่าแล้วทุกคน จะเก็บกวาดยังไงไหวเนี่ยนะครับ แล้วมันหล่นตลอดเลยนะ เออมันหล่นตลอดเลยนะครับนี่แปลงดอกไม้ก็เต็มเลย นะครับ เนี่ยเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเก็บตรงแปลงดอกไม้ออกก่อนเพราะว่าจะรดน้ำน่ะ หล่นเต็มเลยอะ คือตอนนี้ผมยังไม่เก็บกวาดนะครับเพราะว่า ลมมันยังแรงอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะหล่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเก็บ กวาดเท่าไหร่ก็ยังจะไม่หมดนะครับ ผมจะรอช่วงที่ ลมมันไม่พัดแล้วอะนะ คือถ้าลมมันนิ่งแล้วเราค่อยเก็บกวาดนะครับตอนนี้คือ อย่างที่เห็น ที่เราเก็บออกนี่คือเราจะรดน้ำเนาะ มอมแล้วช่วยกวาดแล้ว ช่วยกวาด แล้วมอมช่วยกวาดแล้ว เนี่ย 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 บอกก่อนช่วยกวาดใบไม้ไม่ใช่มาเล่น เออเอาเอา เอาเอาเอา ช่วยกวาดใบไม้ดิ ดู ใบไม้หล่น หล่นเยอะมากเลยนี่เร็วมาช่วยกันเก็บกวาดเร็ว เร็วมอมเร็วมาช่วยเก็บกวาดเร็วมาช่วยกวาดเร็วมาช่วยกวาด เร็ว อะไรนะ รดน้ำก่อน ก็เมื่อคืนก็ดูข่าวนะครับเขาบอกว่ากรมอุตุเขาบอกว่ามันจะหนาวเพิ่มนะครับ เหมือนจะเป็นการหนาวที่ปิดท้ายนะครับ ทุกคน ปิดท้ายของเดือนมกราคมนะครับ พอถึงเดือนกุมภาพันธ์แล้วเนี่ย อากาศก็จะอุ่นขึ้นแล้วก็จะหายหนาวไปในที่สุดนะครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่า ในเดือนกุมภาพันธ์นั้นความหนาวเย็นจะหายไปช่วงวันที่เท่าไหร่ยังไม่รู้นะครับ เนี่ยผมรดน้ำนะครับ ลมพัดกระแสน้ำปลิวเลยนะ คือตอนนี้ดอกตามเรือดาวเรืองกำลังโตนะครับ ก็เลยต้องเร่งรดน้ำนะครับ รดเช้าเย็นเช้าเย็นยังไงมันก็โตนะครับ ถ้าเราไม่ลดเลยอ่ะ มันก็ไม่มีน้ำมันก็ไม่โตนะทุกท่าน ก็ว่าจะเอาขี้เลื่อยนะครับ มาใส่นะครับจะเอาขี้เลื่อยมาใส่โอ้ลมแรงมากเลยวันนี้ หนาวนะ รู้สึกเย็นๆหนาวๆนะทุกคนนะครับ คืนนี้หนาวแน่ๆเลย ขนาดกลางวันยังรู้สึกเย็นๆหนาวๆนะครับ แต่ดีนะครับ ทางบ้านผมอ่ะ มันไม่ได้มีฝุ่น PM 2.5 เยอะนะครับ แต่ถ้ากรุงเทพเรารู้สึกจะเป็นแบบขาวโพลงเลยนะ จริงๆลมพัดแบบนี้ก็ดีไหม มันก็ดีครับที่ว่ามันพัดมาทีเดียวเนี่ย ใบไม้ร่วงเป็นกองแล้ว วันต่อไปถ้ามันไม่พัด ใบสักแห้งๆ มันก็จะไม่ค่อยร่วงแล้ว มันจะร่วงวันนี้เยอะ มันจะร่วงวันนี้เยอะครับ มันมีข้อดีข้อเสียนะ อย่างถ้าลมไม่พัดเนี่ย มันก็จะหล่นทุกวันแต่หล่นไม่เยอะใช่ไหม แต่วันเนี้ยลมมันพัดแรงแล้วมันหล่นแบบทีเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ใบสักแห้งๆอยู่บนต้นไม้มันก็จะทยอยหล่นมาเกือบทั้งหมดนะครับ ยกเว้นใบเขียวๆมันยังไม่หล่น เพราะมันยังไม่แก่ นี่ถ้ามีฝนตกลงมาด้วยนะ วันนี้จะหนาวมากๆเลยนะครับทุกคน อันนี้คือลมมันพัดแรง มันทำให้หนาวเหมือนกันเนี่ย รู้สึกหนาวเนี่ย ตอนนี้ผมใส่เสื้อแขนสั้นก็อยากจะใส่แขนยาวเลยนะ เพราะว่ามันหนาวนะครับ นี่ครับ อย่างน้อยดาวเรืองก็ได้น้ำไว้ก่อนนะครับ จะได้โตนะ โตเร็วๆดาวเรืองจะได้มีดอก ฝั่งนี้เละเลย อย่างที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวผมค่อยเก็บกวาดทีเดียวนะครับทุกท่าน ค่อยเก็บกวาดทีเดียว เพราะว่าตอนนี้ใบไม้มันทยอยร่วงครับ เดี๋ยวมันก็ร่วงอีก รอให้มันทีเดียวไปเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมผ่าไม้เสร็จผมจะมาเร่งในการถอนหญ้า แปลงดอกดาวเรืองให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าดาวเรืองจะได้โต ไม่ใช่ดาวเรือง <laughs> คุณนายตื่นสายจะได้โตเร็วๆ มันจะได้มีดอกให้ FC ดูเร็วนะครับ ตอนนี้มันโดนหญ้าปกคลุมอยู่นะครับ โดนหญ้าปกคลุมอยู่ บรรยากาศเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศหนาวๆเย็นๆเย็นๆหนาวๆหนาวๆเย็นๆ อย่างน้อยผมก็ถอนหญ้าคุณนายตื่นสายออกก็ทำให้มันต้นมันเริ่มได้โตนะครับ จะได้ดูแลอย่างดีให้ดอกมันออกให้ได้นะครับทุกท่านก่อนที่ เราจะไปทำงานเราจะเห็นดอก คุณนายตื่นสายออกให้ได้นะครับ พอก่อน โอ้โห อะไรกันเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยทุกคนนะครับ โห ตายสิจอร์ด ยังไงดี เดี๋ยวผมกองไว้ก่อนทุกคน โหเต็มเลย เราจะกองๆไว้ก่อนครับ มันหล่นเยอะเกินไปอ่ะนะครับ มาเรื่อยๆเลยอ่ะ โอ้ยหล่นไม่เกรงใจกันเลย วันนี้ผมก็จะไปเลื่อยไม้นะครับ ก็ ต้องมากดเก็บกวาดก่อนนะครับทุกท่าน เนี่ยโห มหากรรมใบไม้เลยอ่ะหล่นเยอะมาก ผมก็จะ กวาดกองๆไว้ก่อนนะครับทุกท่าน มันหล่นเยอะเกินไปอ่ะไม่เคยเป็นแบบนี้นะ นี่ครั้งแรกนะเนี่ย ครั้งแรกเลย เจ้า เดี๋ยวมันก็หล่นมาอีกนะครับทุกท่าน แต่ว่าเรา ขอกวาดแบบกองๆไว้ก่อน เพราะว่ามันหล่นเยอะเกินไปครับ ไม่เคยหล่นแบบนี้ ซึ่งมันเยอะมากๆ มันดูรกเลยนะบ้านอ่ะ ก็ปีนี้ก็จะเป็นปีที่แมงกาบี้จะ ทำลานหน้าบ้านนะครับ เทคอนกรีตหน้าบ้าน โอ้ นะครับ เอาพอแค่นี้พอก่อน เดี๋ยวไม่ได้ทำงานอย่างอื่นนะครับ ซีดูนะครับ โอ้ลอยละลิ้วเลยอะนะครับ โอ้ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ